อ่ะเดี๋ยวไปถูพื้นศาลาจำลองกันนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ นะ สวัสดีครับพี่สุเทพ ก็ ถูข้างบนแล้วก็จะถูไล่ขอบ ลงไปข้างล่างนะ เอฟ ซี จะถูขอบ ด้านข้างเนาะต้องอยู่มุมนี้ เอฟ ซี ถึงจะเห็นนะฮะ ครับย่าหนี ให้เนียบนะครับ กำลังเก็บขอบนะ บันได เงาขึ้นทันตา ไล่น้ำก่อน เดี๋ยวมุมนี้ หน่อยนึงก็เสร็จละ มาพี่ชัยมาเข้าเวรสวัสดีครับ
ฮะ
มาเข้าเวรแทนพี่มนต์มา
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวจ้าเลย โอ้วันนี้เวนมนต์เหรอ
ใช่เวรสาวๆแต่ว่าหนุ่มๆต้องมาทำงาน
โอ้โห ถึงว่า <laughs> วันนี้แจ็คพอตเลยเนาะเราก็แดง
ผมก็ทำแทนนุกกี้นะ เอฟ ซี
โอ้ย
พี่ชัยมาทำแทนพี่มนต์นะ เอฟ ซี วันนี้ต้องมาเข้าเวรนะ
นี่มันก็ทำอะไรบ้างนะเนี่ย
นี่แหละทำความสะอาดแล้วก็แผนกต้อนรับ
ต้อนรับด้วยเหรอ
ใช่ พี่มนพี่เฟื่องนุกกี้
งานงอกเลย แม่เพื่อนก็ไม่อยู่ โอ้โห
แผนกต้อนรับครับเอฟซี
เต็มดอกเลยวันนี้ดิสอนเลยเดี๋ยวเราเนาะเต็มเลยวันนี้
ครับ หนุ่มๆต้องทำแทนนะฮะ
อืม เป็นประวัติการนะครับที่มาอยู่แผนกต้อนรับ เอฟ ซี ขอเปิดคลิปแรกวันนี้แป๊บนึง มันไม่ได้เขียนเลยนะแต่ที่บอกยังไม่รู้เลย
อ่ะ เอฟ ซี ทางบ้านครับผมนะฮะเสร็จแล้ว นะฮะ ไม่รู้ว่ามีใครทำก่อนผมหรือเปล่านะแต่ว่าพอดีผม มาทีหลังผมเลยทำใหม่เลยนะ เอฟ ซี นะฮะแล้วก็เขย่าพรมด้วยนะครับเคลียร์พรมนะครับทำความสะอาดพรม นะฮะก็เก็บงานสำหรับศาลา นะครับเสร็จแล้วในส่วนของศาลานะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ย่าหนิงเพิ่นกวาดให้แล้วนะฮะ เอฟ ซี กวาดให้เรียบร้อย ลานองค์ปู่ นะฮะ หญ้าก็เหมือนคุณลุงเอาปุ๋ยลงนะครับแล้วก็รดน้ำกำลังรดน้ำอยู่ด้านบนนะ สวัสดียามเช้า เอฟ ซี แฟนคลับพอตอทุกท่านนะสวัสดีคุณก๊อฟคุณนาตยานะครับคุณป้าจิ๊บนะสวัสดีครับคุณสมนึกสวัสดีครับ เอ่อ รู้สึกว่า จะมีส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เด็กๆมาวิ่งเล่นกัน เอฟ ซี เอ่อ เดี๋ยวจะดูแลความเรียบร้อยตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับนะเห็นมีใบไม้อยู่ด้านหลังนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวหาไม้กวาดมากวาดนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี พอตอทุกท่านด้วยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับนะ ก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะฮะในส่วนด้านหน้าเดี๋ยว ในส่วนของป้ายนะฮะเดี๋ยววันนี้ ผมเตรียมผ้า นะครับมาเดี๋ยวจะชุบน้ำเช็ดนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะ เอฟ ซี นะฮะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยฝาก ที พี Coffee ที พี Coco แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชด้วยนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกสวัสดีครับ